โอเค เดี๋ยวผมขอลองใหม่ อืม อี เอส ซี เพื่อ skip skip เลย ไป เร็ว งานนี้ต้องเร็ว ไม่ไม่ไม่คุย ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว งานเร็วงานเร็ว เกมแนวนี้ต้นเกมต้องเร็วฮะ เชี่ยไม่เงย กวางผีกวางปีศาจ เออ รู้แล้ว refill water ไม่ต้องบอก เอาให้ต้นเนี้ยมันปลูกเร็วๆเถอะ เนาะ เออ โอเค ผมกด F กับกดอะไรนะ Space Bar พร้อมกันเพื่อให้มันทั้งรถทั้งไอ้นี้เลย แต่แบบ ชิบหายแล้วนิ้วชี้ผมใช้เยอะมากเลย ตอนนี้มีสามสิบหกครับ สามสิบหก ผมอาจจะซื้อ นี้ได้ โอเค เหลือนี้ผมขอเดินเร็วแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เราเหมือนเราหนีเขาไม่ได้เลย อย่างน้อยคือถ้ามีเดินได้เยอะขึ้นหน่อยก็ถือว่าโอเค ตะเกียงเราก็สำคัญครับ เพราะตอนกลางคืนมันนาน อืม ต้องมีตังค์เยอะๆจริงๆ เวนเอ้ยน้ำมัน เอ้ยไม่ใช่ น้ำธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่น้ำมันสิ น้ำธรรมดาเนี่ย น้ำเปล่าเนี่ย น้ำรดต้นไม้เนี่ย โอ้กดชิปทีเดียวคือมัน มันวิ่งทันทีเลยฮะ มันไม่หยุดกลางทางด้วยคุณ โอเค เสียงมาละ โอ้ย ผมกะว่าจะเดินไปสักหน่อย แต่ผมเผลอไปกดชิปละ ผมต้องเข้าบ้านละ อ่า เอาเมล็ดนี้เพิ่ม เราเก็บได้แค่ทีละห้าเหรอ ฮัลโหล ออกไปยังครับ สวัสดีครับ อืม อ๋อ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ล่อเขา สงสัยคือถ้าเราไม่ล่อเขาหรือไปจุดสนใจให้เขา เขาก็จะไม่สนใจเราเลยครับ ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ โอ้ย Discord มันเด้งอะไรตอนนี้ เอาเป็นว่าทุกคนไม่ได้ยินแล้วกันนะฮะ <laughs> คนดูบอก คุณได้ยินเต็มสองหูเลย เราสามารถเหมือนแบบซ่อมอะไรทางซ้ายได้เหมือนตกปลาที่ตกปลาคุณ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะ กิ่งไม้อะไรต่างๆนานาด้วยใช่ไหม ตกปลาแล้วได้อะไรอ่ะ แต่ของตอนนี้ยังมีไม่ค่อยเยอะเลยครับ ตกไปก็คงยังไม่คุ้ม เพราะว่ากิ่งไม้เหมือน มันยังไม่โผล่มาเยอะอะ ดูสิ จริงๆนะผมโลกมากเลยนะ เกมมัน เล่นกับเวลามากเลยอะ ไอ้ต้นตรงนี้ผมพยายามจะไม่ปลูกแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้น่าจะได้ตังค์ที่ดีกว่า โอ้แต่มันปลูกช้าเนี่ย เอาแม่ง จะบอกว่ามันโตช้า มันก็โตซะแล้ว ลดแค่ ห้าต้นนี่ก็เต็มกลืนแล้วเหรอ โอเค เอาตังค์สักสองรอบครับ ไป เขาเรียกอะไรนะ ทำให้มัน เรา เราได้ตังค์จากการเก็บพวกนี้เพิ่มขึ้น อุ้ย เพิ่มขึ้นเยอะจริงด้วย มีเหรียญด้วยครับ เหรียญนี้จะเอาไปซื้อพวกเสื้อผ้ามั้งครับ อุ้ยเหี้ยเอ้ยไม่อย่าจำ มันไม่เรียกว่า jump scare หรอก มันก็มันมันก็ jump scare แหละ มันดึงหน้าเราไปทางนู้นน่ะ เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ ตักน้ำ เสียงสั่นอีกแล้วกู เอ้ย เกลียดจริง ทำไมอีกามันชอบไปทิ้งกิ่งไม้อะไรฝั่งนู้นหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดผมเหมือนเห็นอีกาแวบๆมั้ง เหมือนมันคนทิ้งของนั่นไงนะนะ คุณเห็นนะบนไหมมันทิ้งพวกกิ่งไม้แล้วมันทิ้งแบบสุ่มด้วย แล้วทำไมต้องทิ้งสุ่มอ่ะทิ้ง จะบอกว่าทิ้งต่อหน้าเราเลยก็ไม่ได้เหรอ เอาเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน อ่า อยากได้แปดสิบ ก็เปิดสวนใหม่แต่ถ้าพอแปดสิบแล้วเราไม่มีตังค์ซื้อเมล็ดขออัพเงินก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ขอรองเท้าอีกสองรอบแล้วกันหมดตูดโอเค ไปยัง ยังไม่ไปเว้ย ไอเสียงที่ได้ยินนั่นไม่ใช่เสียงไปเลย โอเคเสียงไปละ ตามเสียงเพลงไปครับทราบครับ ผมจะพยายามตามเสียงพี่ไปเนาะ โอเค แปดสิบเลยฮะ รวยอยู่รวยอยู่รวยอยู่แต่ต้องปลูกอันเดิมก่อนฮะ โอเคไปเติมน้ำก่อนครับ นี่เราเดินเร็วขึ้นนะเนี่ยอัปเกรดแล้วก็เริ่มเดินเร็วขึ้นครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่มืดจริงๆผมยังไม่เปิดแล้วกันเนาะ แม่งไม่น่าพูดเลย ปากแม่งพาซวยจริงๆ คุณอาจจะเห็นผมพูดไม่หยุดนะเพราะว่า มันเอาไว้ระระงับความกลัว เสียงอะไร ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ โตไวๆลูกโตไวๆ โอ้อยากรีบหาตังค์แล้ว เอ๊ะ วิ่งไปหาเขาก่อน โอเคขอบใจ เอาลูกโป่งมาติดเรา แปลว่ามันมีคน เอ่อมันมีคนให้กับคนรับครับ แล้วถ้าเราไม่ให้เขา ก็คงไม่ต้องสืบมั้งครับ เกมนี้ไม่มีอะไรสบายหรอฮะ ใช่ไหม เขาก็ฆ่าเราแน่ๆแหละ เพราะทุกอย่างดูล้วนเหมือนจะอยากฆ่าเรามากเลย <laughs> ผมขอวิ่งบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทัน ในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานา รวมถึง เเร่งตังค์ด้วย มันตะเกียงยี่สิบสี่เองเหรอ โอ้แต่ไม่เต็มนะเนี่ย ผมนึกว่าแพงกว่านี้ซะอีก ไปยัง โอเคยังเอ้ยผมซื้อนี้ได้แล้วนี่ โอเค อยู่ในบ้านคงไม่ต้องใช้ครับ โอเคเพลงบอกไปแล้ว ออกเลยฮะ อันต่อไป ปลูกน่าจะทางนี้ อ่าใช่ใช่เพลงอยู่ทางซ้ายครับ ไม้ขอเก็บกิ่งไม้ก่อนครับ ไหนครับพี่ เอาไปเลยครับ โอเค ปลูกอีกห้าอันนะครับผม อีกอันสุดท้าย แล้วก็ขอไปเติมน้ำหน่อยนะครับ ไม่ใช่นี้เหรอ แล้วที่ผมเอามาคืออันไหน รูปดอกไม้อะฮะ นี่ไม่ใช่ โอเค สว่างละ อ๋อ นี่ไง บนขวากับบนซ้ายเหรอ โพสิชันย่ำแย่มากอะโอ้ ผมพยายามกด แต่ผมนิ้วพัน ถ้าจำไม่ผิดวันนี้วันที่สอง จะมีกวาง กวางเฮีย แต่ว่าเราห้ามเข้าใกล้กวางครับ โอเคเราจะวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาครับ โดยการผ่านตรงกลางเพื่อเติมน้ำ นั่นไง แม่งพูดถึงก็มาเลย อืม โอ้ มัน มันเข้าใกล้เราด้วยนี่หว่า เป้าหมายชัดเจนดีเนาะ อืม ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เป้าหมายมึงชัดเจนมากอะ เออ กวางมันมีการยืนดูด้วยคุณ โอ้ มันยืน เออ ก็กินหญ้าได้นี่ แล้วมากินกูทำไมล่ะเนี่ย โอเค เก็บนี้ล็อตสุดท้ายครับ เราจะไปยุ่งทางขวาละ เพราะว่าการอัปเกรดฟาร์ม แปลว่าของก็น่าจะมีราคามากยิ่งขึ้น ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ได้พิศวาส โอ้สามร้อยแล้ว เพลงมาอีก อ่ะ มา โอเค เอ่อ ขอ เดินเร็วขึ้นกับเติมน้ำครับ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงอีกหนึ่งทีครับ เหลือสี่บาท พอได้ครับ พอได้ พอได้ โอ้แล้วมาดักหน้าประตู มาดักทำไมล่ะเนี่ย โอเค เพลงจบละ ไปไปไป โอ้โห แม่งป้ายก็ติด โอเค กด F กด กด กดอะไรวะ เอาไม่ใช่นี้เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ผม ผมซื้อข้ามขั้นเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ ผมซื้ออันใหม่มาแล้ว หลอน หลอนหมดแล้วกู หลอนหมดแล้ว โอ้โหทีเดียวน้ำหมด เติมน้ำก่อนอย่าเพิ่งมืดอย่าเพิ่งมืดกูขอร้องละอย่าเพิ่งมืดแม่งมืดแม่งมีกิจกรรมพิเศษแบบเยี่ยส่งมอบลูกโป่งมึงเห็นกูเป็นวันแรกวันลาเออ หกอันแล้วอะใช้เท่าไหร่อะ จะไม่ได้แล้วใช้เท่าไหร่อะกิ่งไม้กันนั้นอะ เกมนี้ยังไม่โต หลอนจนเสียงเสียงไปหมดละ โอเค อ่าได้แล้ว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 พอดีเป๊ะเลย อุ้ย perfect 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 อย่า อย่าก็โตเร็วๆสิ เออ แม่งเอ้ยแม่งก็อ้อมมาทางนี้ อ้อมบนก็ได้วะ ไม่อยากเข้าใกล้ครับแต่ว่า มันทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเราสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเดินไปหามาหาบ่อน้ำใช่ไหมล่ะไหนดูสิ เอา เออ อุ้ย ล่ำซ้ำใช้ได้อยู่ไปเร็ว แม่งจะมืดอีกแล้วมั้งเนี่ย อ่าตอนนี้ผมขอวิ่งเร็วเพิ่มราคาแล้วก็ตักน้ำเร็วขึ้น แล้วก็ เก็บตังค์ไว้ก่อนครับ อัปเกรดแค่ส่วนตรงนี้พอผมมองว่า เจ็ด ไม่มีวันหยุดวันหย่อน แม่งเอ้ยทั้งกวางทั้งมันเลย ไปเถอะครับ ขอละ ก็ยังจะชนประตูอีกเนาะ เออ bye bye ครับพี่ โอเค โอ้ยน้ำหมด อืมเจสี่น้ำหมดหมดล้างตูด เก็บน้ำก่อนโอเคเติมเร็วนี่เร็วใช้ได้ครับ เออกินหญ้าตรงนั้นไปแหละ ไม่ต้องมากินเลือดกูโอเคนะ ผมว่าผมจะไม่ซื้ออันใหม่แล้วล่ะ โอเค ได้ปลาอุ้ยโหปลาแพงมาก ผมต้องคงจะต้องอัปเกรดถุงเมล็ดหน่อยละเพราะผมเก็บเมล็ดได้น้อยเกินไปอ่ะ อีกทีนึงแล้วขอความสว่าง อ่ะฮะ โอเค อย่างนี้ฮะ รูปตะเกียงนี้น่าจะเป็นเอาไม่ใช่ความสว่างแล้วเหรออ๋อเป็นตะเกียงด้านบนนี่ฮะ ไอ้เขาเรียกอะไรด้านบนฟาร์มฮะ ได้อยู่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  โอเคได้อยู่นี่หมายถึงก็ก็เกือบไม่ได้แหละอืมได้อยู่หมายถึงไม่ได้นั่นแหละ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ <laughs> เออซื้อเมล็ดก่อน โอเคได้ตั้งสิบอันเนี่ย โอเคมากครับ แล้วก็ เอ่อหกทับสิบละโอเค มาละ ขอเติมน้ำก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ เองโอ้ยใกล้เลย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อุ้ยกวางอยู่ทางขวาผมเห็นอยู่ห่างตาเมื่อกี้ ไม่เอ้ยไอตัวนั้นก็มา โอ้โห คุ้มค่าในการวิ่ง เดี๋ยวนะ โอเค โอ้โห ถือน้ำมันตะเกียงฮะ อัปเกรดเรื่องตังไป สองทีแล้วกันแล้วก็ ขอเมล็ดเพิ่ม อุ้ย โอ้ อืมและกวางก็มาบังประตู ไปเพลงมันก็ไปแล้วด้วย ไม่เอาอะไรใช่ไหมไปแล้ว อู้ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร แล้วมันจะผ่านกูทำไมล่ะมึงมาไปมึงมาแล้วไปแล้วดิ โอเคพี่ก็มาแล้ว สวัสดีครับพี่ เอาลูกโป่งไปเลยครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ เย็นนี้ที่ใช้บริการแกร็บนะครับผม เขาไม่ได้จ้าง อุ้ย ไม่ หัวใจกูจะวาย ขอซื้อน้ำมันสักสองที เอ่อ ซื้อเมล็ด โอเคอัปเกรดตังค์จะสุดเลยครับ แล้วก็ เดิน เติมน้ำเร็วเก็บน้ำเพิ่ม เก็บน้ำได้มากขึ้น ช่วยให้เรารดน้ำต้นไม้ได้เยอะขึ้นครับ ตอนนี้ถือว่าพออยู่ตัวอยู่ครับ โอเคสามร้อย อุ้ยตกปลาเรื่อยๆก็ได้ตังค์ดีนะเนี่ยแต่ว่าผมขี้เกียจรอ ผมขอมาทำฟาร์มผสมไปด้วยแล้วกัน พี่อย่าเข้าใกล้ผมพี่อย่าเข้าใกล้ผม พี่กวางพี่อย่าเข้าใกล้ผม ผมไม่ไว้ใจพี่มาก ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจพี่มากเลย แม่งเอ้ยเพลงอีเชี่ยนั้นมาอีก เร็ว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  โอเค อ่า ตังครบแล้ว เอาเป็น อืมความจุน้ำเยอะๆเดินเร็วๆนี่เยอะๆเลย แม่งตังเหลือวัวตะเกียงซะบ่ แปด เก้าเลย เติมเร็วๆเอาให้สุด ส่วนที่เหลือที่เราปลูก โอเคเพลงน่าจะไปละ โอเคพี่กวางเขากินหญ้าเรียบร้อยฮะ โอ้เดินเร็วใช้ได้เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปเติมน้ำก่อน มันต้องเร็วอย่างนี้สิ โอ้นี่ขนาดผมเติมน้ำเร็วแล้วเนี่ยอ๋อเป็นเพราะว่าความจุเราเพิ่มขึ้นครับน้ำเราก็เลยต้องใช้ มากขึ้นด้วยเติมเร็วก็แทบไม่ช่วยอะไรพูดง่ายๆอ๋อใช่ผมลืมไปว่า ถ้าเราเก็บพวกนี้เราเอามาย่อยเป็น ตังได้ นี่ไง อันนี้ด้วย เออ ผมไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วเอารอดก่อน โอเคได้มาหนึ่งอันละจำไว้ว่ามีเรามีหนึ่งนะ ไอ้ฟาร์มนี่มันโรคจิตคุณเนี่ยเขาผมเพิ่งเห็นว่าเขาบอกว่าห้ามห้ามเล่นกับกวางอ่ะ แม่งเอ้ยผมเห็นช้าไปอ่ะทุกคน เออ โอเค เก็บตังค์อีกสักหน่อยครับตอนนี้ถือว่าคงตัวพอสมควรครับ อ้ายมาอีกแล้ว เพราะว่าอัตราการเติบโตของต้นไม้นั้นนะน่าจะน่าจะพอดีครับน่าจะพอดี โอ้ย โอเคฮะตกต่อ โอเค ถ้างั้นตอนนี้ผมไปซื้อนั้นดีกว่า เครื่องอีกหนึ่งอันครับ แล้วก็เอาเมล็ดมาอีกสิบครับ ทำตังจากทุกวิถีทางเนาะ เท่าที่ทำได้ โอ้โหกินหญ้าโชว์หน้าฟาร์มเราด้วย ขอบคุณ เดี๋ยวผมไปรดน้ำต้นไม้ก่อนฮะตรงนี้เดี๋ยวมันโตผมผมก็ได้ตังค์ละ แม่งเฮ้ยเริ่มมืดอีกแล้ว โอเคเก็บ เก็บ เก็บ เก็บไรได้เก็บโอเคตะเกียง แม่งเอ้ยยิ่งยิ่งอยู่นานยิ่งมืดไม่ใช่ยิ่งอยู่อยู่นานยิ่งน่ากลัวฮะอุ้ยเชือกควางจะชนอยู่แล้วเมื่อกี้ บ้าเฮ้ยผมต้องอ้อมขวาเอ้ยผมไม่อ้อมขวาแล้วผม เดินอ้อมซ้ายเนี่ย โอเคตกปลา อีกนิดเดียวครับ อีกรอบเดียวผมผมไม่ซื้อเมล็ดไม่ซื้ออะไรละ ผมอ้อมดีกว่าผมไม่อยากผมไม่อยากหากวางอ่ะ ขอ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 โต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 รออยู่นี่เลย รอบสุดท้ายละ ไหนอะบนเหรอ สวัสดีครับพี่ ผมเอาลูกโป่งพี่ไปด้วยเลยได้ไหม เอาถือได้ทีละสอง เวรกรรมแม่งมีตังแต่ไปไม่ได้ลืมดู กด F ค้าง อีกทีหนึ่ง แม่งเอ้ย โอเค วิดีที่อัพวิ่งเร็วมา ที่ที่เขาจะมาเอาเพลงก็ยังไม่มาไอ้ผมสองทับสองแปลว่าผมผมสตาร์ทแล้วมันไม่นับเหรอ บ้าเอ้ย นับเถอะ กูก็มาเวลานี้อีก อ๋อโอเคต้องต้องสตาร์ทจนมันพัง ทางซ้ายครับ โอ้น่าเศร้า ไม่เป็นไรนะพี่ชาย กวางอยู่ไหนผมยังไม่เห็นเลยอะ ไอที่น่ากลัวตอนกลางคืนนี่คือกวางเนี่ยละ โอเค เริ่มเช้าแล้วสวย ไปอืไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วครับอืมเจ้าที่ที่นี่แรงซะด้วย อืมก่อนไปขอปลาสักตัวหนึ่ง ขอบคุณครับกับเงินทุนห้าร้อย สตาร์ทเลยสตาร์ทเลยสตาร์ทเลย ไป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  โอเคครั้งที่หนึ่ง ไม่สิต้องบอกครั้งที่สาม เสร็จแล้ว เฮ้ยประตูเปิดแล้ว จบแล้ว จบแล้ว yes โอเค ลากก่อนฟาร์มเชี่ยนั้น มึงไม่ต้องตามกูมาด้วยอีกา มึงไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ โอเคครับผม รอดสักที ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับ สำหรับใครที่ชอบที่ผมเล่นเกมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ รวนหมดละ โอเคครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ